อย่าหาทำเจ้าของเกสต์เฮาส์ลมแทบจับ เจอแขกหกคนมาพัก ทำของพังสภาพสุดเละ ทิ้งขยะทำห้องเหม็น แถมอยู่เกินเวลาอีกด้วยข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เว็บไซต์ ซี ที วัน ค่ะ ซึ่งได้รายงานเรื่องราวของเจ้าของเกสต์เฮาส์แห่งหนึ่ง ในจังหวัดโอกินาวะประเทศญี่ปุ่น พวกเขาถึงกับช็อกและไร้คำพูดบรรยายนะคะ หลังเห็นสภาพที่พักที่หลงเหลืออยู่ หลังแขกกลุ่มหนึ่งมากันหกคน แต่กลับทำบ้านและข้าวของพังเสียหาย แถมยังทิ้งขยะไว้อีกเพียบ ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงจนไม่สามารถทำความสะอาดแบบปกติได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังอยู่เกินเวลาอีกกว่า ห้า ชั่วโมง หลังถึงเวลาเช็คเอาท์ สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เจ้าของเกสต์เฮาส์โกรธจัด และเตรียมเรียกร้องค่าเสียหาย ซึ่งประเมินแล้วอยู่ที่ราว หนึ่งแสนสามหมื่น เยน หรือราว สองหมื่นแปดพัน บาท โดยนาโอโตะ ยามาดะ ตัวแทนของมอสวา ผู้ให้บริการที่พักแบบเกสต์เฮาส์เปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่เกสต์เฮาส์ในจังหวัดโอกินาวา มีแขกชาวญี่ปุ่น หก คน เข้าพักที่เกสต์เฮาส์ดังกล่าว ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก กันยายน แต่หลังจากถึงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ต้องเช็คเอาท์ พนักงานกลับพบว่ายังมีคนหลับอยู่ในรถที่จอดอยู่ทั้งด้านนอก และด้านในพื้นที่ของเกสต์เฮาส์จึงยังทำความสะอาดไม่ได้ แต่เมื่อแม่บ้านกลับมาอีกครั้งตอน สิบห้า นาฬิกา แขกกลุ่มนี้ก็ยังอยู่ จนเมื่อเข้าไปเช็คห้องอีกครั้ง ตอนกลางดึกจึงพบสภาพสุดอึ้ง มีอาหารสดถูกทิ้งไว้ในห้อง มีกลิ่นเหม็นโชยปะปนในอากาศ มีก้นบุหรี่ตกอยู่ในห้องทั้งที่ห้ามสูบบุหรี่ ยิ่งไปกว่านั้นตามโต๊ะและพื้นยังเต็มไปด้วยขยะ แม้แต่ฉากกั้นห้องยังถูกเจาะเป็นรู แถมยังมีคราบอาเจียนอยู่บนระเบียงไม้ ยามาดะเผยว่าความเสียหายประเมินเบื้องต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น เยน เพราะคราบสกปรกและความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้น ไม่สามารถทำให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมได้ง่ายๆ และต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมทำความสะอาด ทำให้เกสต์เฮาส์ไม่สามารถให้บริการได้ สร้างปัญหาให้แขกกลุ่มถัดไปที่จะเข้าพัก ผมช็อกและพูดไม่ออกไปเลย ที่พักซึ่งผมพยายามอย่างหนัก เพื่อดูแลรักษา ถูกทำลายในชั่วข้ามคืน ใจผมเต็มไปด้วยความเศร้าและเสียใจ เขายังโพสต์ระบายสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านทาง X ถึงความรู้สึกที่ต้องเจอกับแขกที่แย่ที่สุดครั้งนี้ และเผยว่ากำลังเรียกร้องความเสียหายผ่านทาง Airbnb ทั้งนี้พบว่าวันต่อมาแขกกลุ่มดังกล่าวได้ส่งจดหมายมาขอโทษ ยอมรับว่าทิ้งเศษอาหารสดและปลาไว้ในห้อง ตลอดจนก้นบุหรี่ และทำให้เกิดกลิ่นเหม็น รวมถึงอธิบายว่าฉากกั้นห้องพัง เพราะพวกเขาเปิดประตูไปกระแทก และขอโทษเรื่องที่ทิ้งเศษขยะไว้โดยไม่ได้เก็บกวาด ทางแขกแสดงความต้องการที่จะพูดคุยเรื่องค่าเสียหาย และอยากมาขอโทษผู้ให้บริการด้วยตนเอง อย่างไรก็ตามยามาดะชี้ว่า เขาหวังว่าแขกจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีก รวมถึงเรียกร้องให้แขกคนอื่นๆ เคารพในมารยาทขั้นพื้นฐาน เมื่อใช้บริการที่พักต่างๆ ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นทางตำรวจจะเข้ามาตรวจสอบ เพื่อสำรวจความเสียหาย และคำนวณค่าเสียหายทั้งหมด ซึ่งจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ